ผมกับรัตนาเราเป็นเพื่อนกัน รัตนาเป็นเพื่อนหญิง เพื่อนที่เคยเรียนม หก มาด้วยกันจนกระทั่งเรียนมหาวิทยาลัย เราก็เรียนมาด้วยกัน ผมกับรัตนาเมื่อจบแล้วต่างคนต่างออกมาทำงาน และที่ทำงานของเราเป็นที่ทำงานเดียวกันซะด้วย ต่อมารัตนาเธอก็แต่งงานกับพิเชษฐ์ พิเชษฐ์ก็เป็นเพื่อนของรัตนาที่รู้จักกันตอนที่เรียนอยู่ชั้นม.ต้นในยุคนั้น ทีนี้เราสามคนก็เลยสนิทสนมกัน และก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ แม้ว่ารัตนานี้เธอจะแต่งงานไปแล้วก็ตาม แล้วก็แฟนของเธอเนี่ยก็ทำงานที่เดียวกัน ทั้งสามคนเราสนิทสนมกัน เราก็เหมือนเพื่อนที่รักและจริงใจต่อกันนั่นแหละครับ ทุกๆเย็นวันศุกร์เราจะมานั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่ที่ห้องของพิเชษฐ์ หรือว่าห้องของรัตนานั่นแหละครับ ก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มานั่งดื่มกัน พูดคุยสนุกสนานเฮฮา เอาเพลงเอาอะไรมาเปิดกันคลอเบาๆ และก็นั่งดื่ม ทำอาหารการกินกับกุ้งกับแก้มที่อร่อยๆ และก็สร้างรสชาติสีสันด้วยการร้องเพลงคลอไปด้วยขณะที่เรากำลังดื่มด้วยกันทั้งสามคน ประมาณสองชั่วโมงเศษๆผ่านไป เหล้าที่เรากินนั้นเบียร์ที่เราซื้อมานั้นต่างก็หมดไป รัตนาเธอก็ดื่มเบียร์ ส่วนผมกับพิเชษก็ดื่มเหล้ากัน เหล้าก็พร่องเบียร์ก็หมดละครับ ทีนี้ฝนก็ตกลงมา ทีนี้บรรยากาศของอารมณ์การดื่มนี่มันช่างเคลิ้มซะเหลือเกินสำหรับค่ำคืนวันศุกร์แห่งนี้ วันศุกร์ที่นี่ วันศุกร์ที่มีแต่ความสุขจริงๆ พิเชษขอตัวออกไปซื้อเหล้า โดยที่จะไปหยิบเอาตังค์แล้วก็เดินลงบันไดไป ไปขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะใส่เสื้อคลุมกันฝนนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงมาก ร้านขายเหล้าร้านขายของชำก็อยู่ตรงปากซอยนั้น แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเกือบห้าทุ่มแล้ว ก็ยังสามารถซื้อเครื่องดื่มที่ว่านี้ได้อยู่ พี่เชษฐ์ขอตัวลงไป ที่นี้มีแต่ผมกับรัตนาสองต่อสองอยู่ด้วยกันภายในห้อง รัตนาเธอก็เมา เมาแล้วก็พูดไปถึงเรื่องราวในอดีตต่างๆ ที่ผมกับรัตนานั้นเคยพูดหยอกล้อกันแบบชู้สาวสมัยเรียนมัธยม เธอเมามาก ผมดูเหมือนว่าเธอจะไม่ไหวซะแล้ว เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ย แฟนของเธอนี่บอกว่าเบียร์จะหมดแล้ว ทำไงดี เธอก็บอกว่างั้นดื่มเหล้าต่อเลยก็ได้ ดื่มเหล้าก็ได้ เพราะว่าเมาแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนี่จะนอนที่ห้องเลยไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้ว โอเค สรุปแล้วว่าเธอดื่มทั้งเบียร์และเหล้าในคืนนั้นทำให้เธอเริ่มเมาแรงกว่าเพื่อนเลยทีนี้ เธอพยายามที่จะลุกขึ้นเพื่อเดินไปเข้าห้องน้ำ ผมว่าเอางี้ ค่อยๆเดินนะ เธอส่วนเซ เซหน้า เซหลัง อ้าว เซมาใส่ร่างกายของผม โอ้โห ถ้าผมไม่จับตัวเธอไว้ เธอก็คงล้มลงกลางห้องแน่ๆเลย ดีไม่ดีศีรษะอาจจะไปฟาดกับพื้นก็ได้ ผมก็เลยประคองเธอไว้ จากนั้นผมว่าค่อยๆเดินนะ อ่า เพราะว่าเธอเมามากแล้วรัด อ่า ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน จากนั้นผมก็ประคองเธอเข้าไปในห้องน้ำ แล้วก็ส่งเธอที่หน้าประตูห้องน้ำนั่นแหละ บอกให้เธอใจเย็นๆค่อยๆเดิน เกิดล้มลงมาหัวฟาดพื้นกับห้องน้ำนี่จบเฮกันเลยนะเนี่ยว่า ผมก็ปิดประตูห้องน้ำให้เธอทำภารกิจส่วนตัวในห้องน้ำ ขณะนั้นฝนก็เทลงมาแรงมาก แรงมาก ผมคิดไปถึงอดีตสมัยผมจีบรัตนาจีบเพื่อนตัวเองนี่แหละครับ สมัยเรียนมัธยม ขณะนั้นผมก็รู้สึกว่าผมเมาอยู่เหมือนกัน ถ้าหากว่าผมผลีผามเข้าไปลวนลามหรือทำอะไรเธอในห้องน้ำ ซึ่งขณะนี้มันเป็นโอกาสที่ผมสามารถที่จะกระทำได้ และเธอก็เมาด้วย ผมคิดนับหนึ่ง สอง สาม นับไปจนถึงสิบในใจว่าผมจะเข้าไปหรือไม่ เพราะขณะนี้ประตูห้องน้ำเนี่ยเธอไม่ได้ล็อก เธอกำลังทำภารกิจส่วนตัวของเธออยู่ในห้องน้ำ ประตูห้องน้ำไม่ได้ล็อก ผมสามารถที่จะเปิดเข้าไปหาเธอได้เลย เปิดเข้าไปเลย ผมนึกอยู่ในใจ เอ้ย มัน มันไม่ได้นะ มัน มันผิดศีลธรรม เพราะว่ารัตนานี่หนึ่งละเป็นเพื่อนผม สองเคยเป็นแฟนเก่าเคยจีบกัน ข้อที่สามเนี่ย ผมกับพิเชษก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าหากว่าผมทำอะไรผีผามลงไป มันก็คงไม่ดีแน่เลย <sighs> ผมรู้สึกว่าตอนนี้ใจผมสั่น มือผมก็สั่นด้วย <sighs> ผมถอนหายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบใหม่หลายครั้ง จนในที่สุดรัตนาเธอก็ค่อยเปิดประตูห้องน้ำออกมา อ๋อ เธอบอกว่าเธออ้วก เธอไม่ไหวแล้ว เธอ เธอขอ ขอตัวเข้าไปนอนก่อนนะ แล้วเธอก็ค่อย ค่อยๆเดินเข้าไปนอนอยู่บนเตียง ภายในห้องนอนของเธอ ผม มองตามได้ มองเห็นได้ เพราะอนิจจา เธอไม่ปิดประตูห้องนอนเสียด้วย แล้วเธอก็ไปทิ้งร่างลงไป นอนแผ่หลาเหมือนคนเมาหนัก ขณะนั้นผมก็มองไปยังห้องของเธอ มองไปยังมุ้งของเธอ มองไปยังไงก็เห็นเด่นชัดว่าเธอนอนเหยียดยาวอยู่บนเตียง อืม ถ้าหากว่าผมเป็นคนที่คิดมากหน่อย หรือว่าเข้าข้างตัวเองหน่อยเนี่ย ผมคิดว่าเธอยั่วล่อผมนะนี่ ในที่สุดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ พิเชษก็กลับมา แล้วพิเชษก็เข้าใจ อ่า รัตนาเมามาก อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นเราสองคนก็มานั่งดื่มเหล้ากันต่อก็แล้วกันนะเพื่อน พิเชษบอกผมด้วยความจริงใจและหวังดี เพราะการมีศีลธรรมในหัวใจทำให้ผมเป็นคนดีของเพื่อน